สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีรอบบ่ายเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามายามโต่งเด้อค่ะ ช่วงนี้ โต่งย่าค่ะ ย่าให้มายาม คุณย่าทั้งหลาย
เอาปลาเลยเด้อนี่
โอ้ ย่างเรียงรายกันมาแล้วค่ะ เตรียมจะมายามโต่ง อันนี้อ่าวเลยค่ะ อ่าวปลาเลย เบิ่งสิหมานบ่พี่น้อง ตามลักษณะแล้วน่าจะหมาน อันนี้ใส่ไว้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ โอ้ สี่โต่ง มาพี่น้อง วันนี้จะพามายามโต่งค่ะ เบิ่งบ่าวสุวิทย์จะอีหยัง
สวัสดีครับ ฮะ
ลาวว่าให้ไปเอาอันพุ้นก่อน
มันไปบ่ได้
บ่าวสุวิทย์ก็ลองหว่านแหลงไปค่ะ มันสิได้บ่เยอะแล้ว เขาตักโต่งไว้แล้ว แล้วปลามันสิไปอยู่หม่องนั้นเฮ็ดจั่งใด หว่านหา <laughs> โอ้ย
มา ระวังเด้อ น้ำไหลแฮงครับพี่น้อง ย่างยะ ย่างยะ <laughs> น้ำแฮงครับ
ไปยามทางไหน
พุ้นไปยามทางพุ้น
เอาแล้วอ้อมไปพุ้น เฮาก็บ่ลงพุ้น
เออ ไปนี่แหละ ไป ขึ้นไป
พอมันลอยเต็มเลยอะ เอากระตาไปหาละ
บ่าวสุวิทย์สิลงไปเอาละค่ะ
โอ้ย หักเลย
ไห ไห
นี่
โอ้ย อีบ
แหม ใช่กูไปหาเห็ดอยู่
เออ จังสีมันก็ม่วนแล้วเนาะ อีบ
นี่แค่โต่งแรกเด้อพี่น้อง
ไป
เนี่ย
สาวกรรณิกาลงไปถ่ายไกลบ่ได้เด้อพี่น้อง ตอนนี้ อู้ย อย่า ไป อู้ย
ฮะ เอาสามห้าด้วย ใส่ที่มันเป็น ใส่ที่ มันก็จะหล่นหน่อย ก็มีหล่นเลย
มันหล่นเด้ ให้ปู่ย่อขึ้นเบิ่ง อู้ ย่อขึ้นสูงๆเออ
โอ้ หลายคนย่อย ครับแบบไหนวะ
โอ้ย
ไหน เด้สาม
เทใส่ตัวนี้นำ ตัวนั้นนำ
มันหล่น หล่นแล้วเนาะ
พี่น้องหลายค่ะ ค่ะ นี่ เพิ่นว่าคือบ่มายามกลางเว็น กลางเว็นพากันไปหาเห็ดอยู่ค่ะ เลยมายามตอนช่วงนี้ อาจารย์นาช่วงนั้นก็แฮงแต่สิหลายแฮงเด้อค่ะพี่น้อง นี่ลอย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 อยู่นี่ โอ้ย
โอ้ย บ่พอชั่วโมงหรอก ครับ ก็อยู่ในปลา ปลา
โอ้ย เหี่ยหมด
ของใหม่อยู่แล้ว โอ้ย ไปได้บ่มัน บ่ท่วมหัวดอก อย่าลงไปเลย
ใส่กระซ่าพาแล้วค่ะ
แม่ นั่นมันหมุนไปแล้วอยู่ในหูน่ะ
มันบ่เหลือนี่ มันบ่เหลือนี่ เทออกบ่เหลือเลย
คุณเบิ่งติล่ะแป้ง
อู้ย ตัวนี้หลายแฮง
หมดแล้วหนู มาอันนี้บ่
ไห ไห ไห
แป้งมือลมเด้
เอา
เออ สุดยอดเลยค่ะ บูด
สดเลยตัวนี้
มา
นี่สดเนี่ย เอามา
ไห เอาไหนใส่ เอาเที่ยวใส่ เที่ยวไปแล้ว
นั่นล่ะเจ้า
นี่กินหมดเนาะ ครบแล้วสิเที่ยว
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวมาอัดปากกันไว้อยู่
คนว่ามันก็หนักกันเด้
เดี๋ยว
เออ หนักจนพี่น้อง หลายค่ะ โอ้ย
นี่สิทันพอฮอดค่ำยังมายาม
ให้เบิ่ง ย่อขึ้นเบิ่งเถอะ อุ้ย
โอ้ย เมื่อย กูเศร้า
อุ้ย คนยามกะเศร้า
มึงจะลงอาบน้ำนะแตก
นี่พี่น้องเฮายาม ตอนนี้เฮาก็ยามเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เป็นกระสอบเลยแหละค่ะนี่ เทิงในกระสา เทิงใน อุ้ย
อุ้ย หลายคัก
ปลา ปลาอีหลีอีหลอเด้อค่ะนี่ๆ
หมอล้วน
นี่
บ่แม่นพยาบาลเด้อ หมอล้วน
โอ้ย หนักแก่เขาได้โลนี่ นี่ในกระต่าก็มีค่ะ นี่ ยามอยู่มืดมือ
แม่น คันเอาไว้ด้นก็มันสิตาย
หลายค่ะ ไป ตอนนี้เฮาก็ยามโต่งสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ นี่เราก็ใส่ไว้ต่อเนาะค่ะ แล้วก็มายามใหม่รอบแลง รอบแลงอีกบ่ปู่
แม่น
ฮอดค่ำจักชั่วโมงยามเทื่อหนึ่งหมู่เฮา
บ่โดนได้คันฮอด
อีกแป๊บเดียวก็มายามอีกค่ะ แป๊บเดียวก็มายามอีก เอาไว้โดนบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันตาย อุ้ย เบิ่งแป๊บเดียว แป๊บเดียวไปขาวๆ อยู่ในจุ่มอะ บ่ฮอดชั่วโมงค่ะ
บัดนี้เอาไปกินตัวเท่านั้นเอาตัว
หมานคักหมานแน่พี่น้อง หลายคักหลายแน่ หลังจากฝนตกหนักค่ะ
เอาลงวังหนึ่งนี่
เออ
ได้แล้ว 30 บาท 20 บาท
ไป หลายกว่าหมู่เฮาไปไล่จับมื้อนั้นอยู่
ไล่จับนี่ค่ะ
เออ โอ้ ไปทอดกรอบตำส้มบักหุ่ง เฮ็ดปลาแดกปลาร้าก็ได้ค่ะพี่น้องนี่ ปลาจ่อม
เอาให้เราขายตัวนี้
ไป อันนั้นให้เราขายเด้อค่ะ ซอกกะนิกากะสิ เราก็ให้แบ่งไปกินนำ หมานๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบคลิปยามโต่งไว้เพียงเท่านี้แหละเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกๆ การติดตาม ขอบคุณที่มายามโต่งนำกันเด้อค่ะ ลาไปก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เออ พอ พอ หมด หมด ตัวนี้จำหน่ายเด้อพี่น้อง
เออ
ก้มหน้าไปดิ
เอาแบง
อย่าไปขวำอยู่หม่องนั้นเด้อ
นั่นติ
ถ้าขวำหม่องนั้นเขาโต่งขึ้นนะ
เราสิเอาไปได้บ่
เอาลง เอาลงแบกผมได้เลยล่ะ
ขายก็พอขาย แบกก็พอแบก อันนี้ก็สิเทแบ่งไปกินไปทอดค่ะพี่น้อง แล้วก็สิให้เราขายเนาะค่ะ เอ้ย บ่โทนกินดอกพี่น้อง ได้สิโทนยามโทนกินเอา นี่
ลงเอาเงิน
นี่สิเอาไปแบ่งปันพี่น้องค่ะ เราให้ไปบ่อย่างหลายเลยบัดนี้ เพิ่นให้มายามเอาเลยเด้อค่ะนี่พี่น้อง เพราะว่านาเราอยู่ติดอ่าวปลาเนาะค่ะ ติดห้วย ยามโต่งแบ่งปันพี่น้อง อันนี้บ่รวมที่ขายไปวงหนึ่งเนาะ ขายไปแล้วก็ในกระสอบ
ตาหนึ่ง
พู้นโต่งพู้นก็มีอีกค่ะ พู้น ไปพี่น้อง หมานๆ ค่ะ <laughs> มาหิ้วขึ้นมา อู้ เอาไปโถนบ่ล่ะ อีพ่อ <laughs> ดีได้บ่ได้หมดนั่น อันใดหมดนั่นนะเสร็จ ไปเมือค่ะพี่น้อง ติดเต็มหม้อ นี่ค่ะพี่น้อง ที่แรกว่าสิเอามากะตาหนึ่งค่ะ ตอนแรกเทใส่กะตา แต่ลาวบอกว่าให้เอามาหมดเลย ฮีบ บ่แม่นน้อยเลยค่ะ
ซื่อๆ นะ
ให้ซื่อๆ ให้ไปยามเอาปูเนาะค่ะ ปูกับหญ้า
หลายแฮง
มาไปเฮ็ดเถอะเฮ้ย
อีบ
จะได้กินหมด
พี่น้อง
ตกพูด
ยามมาแบ่งปันพี่น้องค่ะ ตกพูดเด้อบัดนี้พี่น้อง อีบ หลายค่ะ กะด้อกะเดี้ยค่ะ
อีพ่อเอ้ย
บ่แม่นน้อยๆ บัดนี้ก็สิแบ่งปันเด้อค่ะ อ้าว บัดนี้ก็สิตบพูดเด้อค่ะ ตบพูดให้พี่น้อง สี่ห้าเฮือน หน่อยสมซื่อ เอาซ้ำนั่นแหละ เออ
นี่ตรงๆ มันสิเหี่ย
ตรงมันไหนจะตรง
ขี้คร้านเก็บ
ให้ซ้ำนั่นเพราะว่าโห้ยแล้ววะ
พอแล้ว
เอ้า
เอาอีกนะ อุ้ย เอา
เออ เอา
คนละสอง
ไป
ขอบคุณค่ะ
เบอร์ใด
เบอร์ใด
เอา หนึ่ง อันนั้นหมู่ 7
ตอนนี้เฮาอยู่ไทยบ่ เฮาไป
อันนั้นหมู่ 11 เอาใส่ อันละสอง ละสองก็จะ เออ
ก็ว่าผู้ใดลูกเสือหาหมื่น
นี่ยามทุกชั่วโมงเลยค่ะ
ได้แล้วก็ไป
บ่ถึงชั่วโมงเลย เพราะว่าเขาบ่ให้มันนอกแหม
อ่ะ ตัวนี้ยายติ๋ง
เออ ยายติ๋งบ่ต้องเอาเยอะ
แม่น
มานี่ก็ได้ปลาไปแหม
ไปคนละสอง คนละสอง พอ
มาเมิดมื้อแล้วมาได้ปลาไปเสย
โอเค ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง
นี่เราอยู่คนเดียว เราไป
อันนั้นยายเต็งเราอยู่ผู้เดียว ผู้เฒ่าผู้เดียวค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้อง ไปยามโต่งมาแบ่งปัน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกๆ การติดตาม ผู้อยู่ผู้บ่อยู่เนาะค่ะ แต่กะแบ่งไว้ให้สุคน เออ พี่น้องสี่ห้าเฮือนนี่แหละค่ะ ขอบคุณที่ไปยามโต่งเป็นหมู่กันค่ะ ไปย่างผ่าน้ำผ่าอันนี้ อีพ่อบ่าวสุวิทย์ลงไปยกแหมแบบ อู้ย แต่ละอัน หลายแฮง อันนี้เฮาก็แบ่งมาแต่พอกินเนาะค่ะ เหลือนั่นก็ให้เพิ่นขายแหน่ แล้วก็เอาไปแบ่งอันนี้แหน่ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจแหน่เด้อค่ะ
หยิบหยิบ
คนละพูด
เนี่ย
อุ้ย หนัก
อีกบ่